สู่ความฝันที่เริ่มเป็นจริงจากเมืองดังไปเป็นร้อยบ่มีถอยให้ย่อยสู่กับทุกสิ่ง สิบปีเป็นแหล่งพักพิงสืบสานศิลป์มรดกคนอีสานหมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อย ครบสิบปีหมอลำใจ เกินร้อย บัวเขาศิลปิน สร้างงานศิลป์เสียงลำเสียงแคนเสียงพิณขับกล่อมห้อมล้อมทั่วแดนเสียงแคนดังแว่วมวลเสื่อนโฮแซวใจเกินร้อยมาแล้วเสียงแคนแจ๋วแวววา เป็นตำนานฉลองครบสิบปีอยู่บนเวทีแสงสีใหญ่เวทีสังสรรค์มวลสื่นไกลไกลขอบคุณทุกท่านที่เคยให้แรงใจ ความดี สู่ ใจ กว่าสิบปีที่เรายังคงเอกลักษณ์ กว่าสิบปีที่รักไม่ห่วงแหน กว่าสิบปีที่เรายังรับใช้แฟน ด้วยเสียงแคนเสียงลำประจำใจ จะยังคงก้าวไปด้วยใจมั่น จะยังคงคงพันไม่จางหายสร้างความสุขให้พี่น้องทั้งหญิงชายไม่เสื่อมคลายด้วยแรงรักและไมตรีหมอลำใจเกินร้อยมาแล้วเด้อพี่น้องนะ กว่าสิบปีที่รู้จักได้เพียงรักรับใช้แฟน ขอขอบคุณที่ยังหักได้คิดถึงยังเป็นใส่แรง ความเมตตากรุณาแฟนจ๋าพวกเขาบ่เคยลืมโอ้ พวกเขาบ่เคยลืม เสียงพิณแคนมาเร้าใจได้มาพบได้มาลำฉลอง เป็นภาษาที่เฮาคอ ความสุขของพี่น้องชาวอีสานยังดำรงสร้างผลงานเป็นสืบสานผลงานประเพณีโอ้ สิบปีใจเกินร้อยโอ้ สิบปีใจเกินร้อย บ่มีไปสู้ต่อไปบ่มีวัน ด้วยแรงฝันฉันจะเดินก้าวไปใจเกินร้อยความสุขสดใส เติมแรงใจให้พี่น้องบ้านเราเติมแรงใจ หมอลำใจ เกินร้อย ความสุขที่ได้รู้จักได้เพียงรักรักเป็นแฟนนานนาน ขอขอบคุณที่ยังรักและคิดถึงยังไปใส่เอิ้นหา ความเมตตากรุณาแฟนๆจากพวกเขาบอกเคยลืมโอ้ พวกเขาบอกเคยลืม เสียงพิณแคนมาเร้าใจได้มาพบได้มาลำสลอ ด้วยประสบที่เขาพอก็สุขของพี่น้องชาวอีสานยังตั้งใจสร้างผลงานไปสืบสานผลงานประเพณีโอ้ สิบปีใจเกินร้อยโอ้ สิบปีใจเกินร้อย บ่มีไปสู้ต่อไปบ่มีวัน ด้วยแรงฝันฉันจะเดินก้าวไปใจเกินร้อยก็สุขสดใส เติมแรงใจให้พี่น้องบ้านเราเติมแรงใจ หมอลำใจ เกินร้อย ขอบคุณครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องแฟนเพลงสิ่งนี้ของผมพิธีกรหนุ่มนิรันดร์เพชรศิลาพร้อมและทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับพระทางพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกับสวัสดีทีมงานคณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทางคณะกรรมการทีมงานฝ่ายปกครองทุกๆท่านค่ำคืนนี้กราบขอบพระคุณทางทีมงานคณะเจ้าภาพเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยพร้อมด้วยคุณแอนอรดีได้มาสมโภชกับงานบุญมหากฐินพร้อมด้วยอุทิศส่วนกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับขอบพระคุณทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องแฟนเพลงและที่ลืมไม่ได้กับขอบคุณทางพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับพี่น้องจากทุกๆสถานที่เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหากค่ำคืนนี้มีคำพูดไหนกิริยาท่าทางการแสดงไหนไม่สมควรไม่เหมาะสมสิ่งนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับประธานอภัยพี่น้องแฟนเพลงไว้ในที่ตรงนี้นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตครับ ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามเอกลักษณ์ลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งทศวรรษโดยการนำทีมงานของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยค่ำคืนวันนี้ร่วมกับคุณแอนอรดีอรดีแบนด์เต็มวงเต็มรูปแบบเดินทางมามอบความสุขกับงานบุญมหากฐินอันยิ่งใหญ่ของทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วยยี่พออีเมพี่น้องเจ้าน้องย่างนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยค่ำคืนวันนี้พี่น้องมวลซืนน้ำกันจนตลอดสอดแจ้งนะครับสวัสดีพี่น้องที่รับชมไลฟ์สดด้านหน้าด้วยและกันนะครับผมพี่น้องด้านหน้าเวทีผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มปิดนะครับผมวันนี้บัตรราคากลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทหรือพี่น้องสี่เมาเมานะครับผมทั้งสาม อี พี เลยนะครับสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่สองพี่น้องสามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดกับหมอลำใจเกินร้อยเพื่อเอาไว้รับชมย้อนหลังก็ได้นะครับขอเสียงพี่น้องแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยได้แล้ว ขอเสียงผู้ที่อยู่ในหมอลำสอดแจ้งแน่ อย่าตัวหมอลำเด้อพี่น้องพระนอกเฝ้าซื้อบัตรเข้าสู่สถานลำเพลินเด้อนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทถือว่าเป็นบัตรการกุศลรวมบุญกับทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยยี่พออีเมพี่น้องชาวหนองย่างคำขึ้นมานี่หมอลำใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์พวกรัเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณยาหมองน้ำเสียงพีอิ้วแก้วิงเวียนศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแมลงกัดต่อยจุกเสียดแน่นท้องเสียงพีอิ้วขวดเดียวเพื่อบรรเทาปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยที่เกษตรกรมั่นใจผลผลิตดีชอต้องปุ๋ยตากระต่ายเท่านั้นนี่คือผู้ร่วมเดินทางไปกับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลปีที่สิบวันนี้พร้อมแล้วขอนำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความเดินคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบหมอลำใจเกินร้อยซุปเปอร์โชว์
ถ่ายรูปไว้เก็บไว้ แล้วก็เอาไว้โพสต์ไว้